สวัสดีตอนเช้าค่ะพี่น้องนอนหลับฝันดีไหมคะขอบคุณพระเจ้านะคะในเช้าวันนี้เราได้มีเวลาที่จะอ่านพระคัมภีร์โยชูวาด้วยกันขอบคุณพระเจ้าเราก้าวมาถึงบทที่สี่จะจบบทที่สี่แล้วนะคะพี่น้องขอบคุณพระเจ้าเมื่อเรา อ่านพระคัมภีร์โยชูวาเนี่ยมันทำให้เรานึกถึงคำหนึ่งคำว่าบุกและยึดครองพี่น้องพูดสิคะบุกและยึดครองทำให้นิวเนี่ยคิดถึงเพลงเพลงหนึ่งนะคะที่พูดถึงว่า โยชูวาเดินรอบพร้อมจะฟังหรือยังคะพี่น้องโยชูวาเดินรอบเมืองเยริโค เยริโค เยริโค โยชูวาเดินรอบเมืองเยริโคและกำแพงก็พังทลายเอเมนไหมคะพี่น้องเพียงแต่เดินรอบเมืองเยริโคเพียงแต่เดินรอบปัญหาด้วยการอธิษฐานปัญหาหรือว่ากำแพงต่างๆเนี่ยก็พังได้ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะมีการอัศจรรย์เกิดขึ้นในพระคัมภีร์เล่มนี้แล้วในบทนี้นะคะพี่น้องในพระคัมภีร์โยชูวาบทที่สี่ข้อที่สิบเก้าถึงข้อที่ยี่สิบสี่นะคะในวันนี้ได้ได้พูดถึงว่า
ประชาชนได้ขึ้นจากจอร์แดนในวันที่สิบเดือนที่หนึ่งไปตั้งค่ายอยู่ที่กิลกาลริมเขตเมืองเยริโคข้างทิศตะวันออกและศิลาสิบสองก้อนซึ่งเขานำออกมาจากจอร์แดนนั้นโยชูวาก็ได้ตั้งไว้ที่กิลกาลท่านจึงกล่าวแก่ประชาชนอิสราเอลว่า เวลาภายหน้าเมื่อลูกหลานจะถามบิดาของเขาว่าศิลาเหล่านี้มีความหมายอะไรแล้วท่านจงตอบให้ลูกหลานทราบว่า อิสราเอลได้ข้ามจอร์แดนนี้บนดินแห้งเพราะว่าพระยาเวห์พระเจ้าของพวกท่านทรงทำให้แม่น้ำจอร์แดนแห้งไปต่อหน้าท่านจนท่านข้ามไปได้หมดดังที่พระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงทำต่อทะเลแดงทรงทำให้แห้งเพื่อพวกเราจนเราข้ามไปหมดเพื่อชนชาติทั้งสิ้นทั่วพิภพจะได้ทราบว่าพระหัตถ์พระยาเวห์นั้นทรงฤทธิ์เพื่อพวกท่านจะยำเกรงพระยาเวห์พระเจ้าของท่านเป็นนิจ
ก่อนหน้านี้นิดนึงนะคะพี่น้องที่พระเจ้า ตรัสกับโยชูวาว่าจงบัญชาปุโรหิตผู้หามหีบพระโอวาทให้ขึ้นจากจอร์แดนโยชูวาก็ก็บัญชาแก่ปุโรหิตว่าให้ขึ้นมาจากจากแม่น้ำเถิดเมื่อปุโรหิตหามหีบพันธสัญญาแห่งพระเจ้าขึ้นมาจากกลางจอร์แดนเมื่อฝ่าเท้าของปุโรหิตยกขึ้นเหยียบแผ่นดินแห้งน้ำในจอร์แดนก็กลับมาอย่างที่เก่าไหลท่วมฝั่งอย่างเดิมพี่น้องอันนี้ก็อัศจรรย์นะคะเมื่อเมื่อที่ผ่านมาเราเห็นว่าเมื่อเท้าเหยียบลงไปแม่น้ำจอร์แดนน้ำก็แยกออกใช่ไหมคะแต่ตอนนี้พอ พอคนอิสราเอลเดินผ่านไปหมดแล้ว ก็ พอเท้าปุโรหิตเหยียบพื้นแห้ง น้ำในแม่น้ำก็กลับมาไหลดั่งเดิม อันนี้ก็เป็นอัศจรรย์ของพระเจ้านะคะ พี่น้องขอบคุณพระเจ้ามีแต่การอัศจรรย์ และคราวนี้ในข้อที่สิบเก้าเป็นต้นมาเนี่ย เมื่อประชาชนได้ขึ้นจากแม่น้ำจอร์แดนในเดือนที่ ในวันที่สิบเดือนที่หนึ่งเนี่ยไปตั้งค่ายอยู่ที่กินการนะคะ อยู่ที่เมืองเยริโค ข้างทิศตะวันออก และ โยชูวาบอกให้ปุโรหิตนะคะ หรือบอกให้คนที่เป็นหัวหน้าเผ่าเนี่ยนำหินพี่น้องนำหินศิลาสิบสองก้อน สิบสองก้อนขึ้นมาจากแม่น้ำจอร์แดน เอาขึ้นมาทำไม เอาขึ้นมาเพื่อตั้งไว้หรือก่อก่อกันให้เป็นอนุสรณ์ ให้เป็นอนุสรณ์เพื่อ จะได้กล่าวแก่คนอิสราเอลว่าเวลาภายหน้าเมื่อลูกหลานจะถามบิดาของเขาว่าศิลาเหล่านี้มีความหมายว่ายังไง มีความหมายว่าอะไร แล้วท่านจงตอบแก่ลูกหลานให้ทราบว่าอิสราเอลได้ข้ามจอร์แดนบนดินแห้ง เพราะว่าพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านทั้งหลายกระทำให้แม่น้ำจอร์แดนแห้งไปเพื่อท่านจนท่านข้ามไปได้หมด ดังที่พระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านกระทำแก่ทะเลแดง ทรงกระทำให้แห้งเพื่อเราทั้งหลายจนเราข้ามไปหมด เพื่อชนชาติทั้งหลายทั่วพิภพจะได้ทราบว่าพระหัตถ์พระเจ้านั้นทรงฤทธิ์ ทรงฤทธิ์เพื่อท่านทั้งหลายจะยำเกรงพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านเป็นนิจ พี่น้องก็ ขอบคุณพระเจ้า พระหัตถ์ของพระเจ้าทรงฤทธิ์อยู่กับคนของพระเจ้านะคะ ในอดีต แล้วขอบคุณพระเจ้า พระหัตถ์ของพระเจ้าทรงฤทธิ์ แล้วก็อยู่กับเราทั้งหลายด้วยนะคะ พี่น้องขอบคุณพระเจ้าใน ในวันนี้นะคะ ที่เราได้อ่านด้วยกันเนี่ย ก็ทำให้ตัวเองได้รับพระพรนะคะ ได้รับพระพรเป็น เป็น เป็นสิ่งที่หนุนใจว่าในชีวิตของเราเนี่ย น่าจะมีประเพณีนะพี่น้อง ประเพณีหรือวันพิเศษ ที่เราจะได้ เอ่อ เล่าถึง เอ่อ การช่วยกู้หรือว่าการช่วยเหลือของพระเจ้าใน เอ่อ ในชีวิตคริสเตียนที่ผ่านมา พี่น้องมีไหมคะ มีวันนั้นไหม มีวันพิเศษหรือว่ามีประเพณีพิเศษในชีวิตในครอบครัวไหม ที่เราจะได้เล่าถึงความช่วยเหลือของพระเจ้า ในชีวิตของนิวนะคะ เมื่ออยู่กับมิชชันนารีนะ พี่มิชชันนารีเขาก็น่ารักนะคะ ทุกวัน เอ่อ ที่ ยี่สิบสี่ ของเดือนธันวาคมเนี่ย ก็จะเป็นวันที่ได้ระลึกถึงวันที่พระเยซูมาบังเกิดใช่ไหมคะ แล้วก่อนที่จะเปิดของขวัญในเช้าวันคริสต์มาสเนี่ย ก็จะเอาของขวัญมาก่อนที่จะเปิดนะคะ เขาก็จะอ่านพระคัมภีร์ แล้วก็จะได้ขอบคุณพระเจ้า แล้วก็ได้เปิดของขวัญ อันนี้มันก็เป็นพิธีพิธีหนึ่งที่ที่เขาทำ แล้วก็ทำให้ตัวเองเมื่อได้อยู่ด้วยกันกับมิชชันนารีเนี่ย ก็ได้ได้ระลึกถึง แล้วก็อยากจะให้ชีวิตของเราเนี่ยก็ทำแบบนั้นด้วย ก็ก็ได้ได้ทำอย่างนั้นในในแต่ละปีนะคะ ก่อนที่จะเปิดเราก็ได้อธิษฐานได้ขอบคุณพระเจ้า และของขวัญที่ดีที่สุดก็คือพระเยซูนะคะ เขาก็จะสรุปประเพณีของเขาอย่างนั้น และทีนี้ ก็เลยอยากจะหนุนใจพี่น้องว่า ถ้าพี่น้องมีเหตุการณ์หรือว่ามีเรื่องราวใดๆในชีวิต ขอให้พี่น้องได้ เล่าเนาะ ได้เล่า เล่าสู่กันฟัง เล่าสู่ลูกหลานฟัง เพื่ออะไรคะพี่น้อง เพื่อที่จะได้เห็นว่าที่ผ่านมาแล้วเนี่ย พระเจ้าช่วยเหลือแล้วยังไง และพระเจ้าก็จะทรงช่วยเหลืออีก การที่เราเล่าเรื่องสู่กันและกันฟังอย่างเงี้ย เพื่อจะได้ไม่ลืม แล้วก็เพื่อที่เราทั้งหลายจะได้ขอบคุณพระเจ้าด้วยกันเนาะ ก็อยากจะให้พี่น้องได้ได้นึกถึงนะคะ ในวันนี้ว่าที่ผ่านมา พระเจ้าตอบคำอธิษฐานอะไรของเราไหมที่แบบมันใหญ่ๆก็ได้นะคะพี่น้อง หรือ พระเจ้า เรามีประสบการณ์ว่าพระเจ้าอภัยโทษบาปของเรายังไงแบบเนี้ยเราก็สามารถเล่าได้ ก็คือ เหตุผลที่หนุนใจให้พี่น้องเล่าเนี่ยก็เพื่อที่เราจะได้เป็นพยานถึงความยิ่งใหญ่ถึงความช่วยเหลือของพระเจ้าเนาะ ก็อยากฝากพี่น้องไว้แค่นี้ในวันนี้นะคะ ขอพระเจ้าเสริมกำลังตลอดทั้งวันนะพี่น้องเนาะ ให้เราอธิษฐานกันค่ะ ขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าที่พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าอยู่เหนือชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับการอัศจรรย์ที่พระเจ้าทรงช่วยในชีวิตของเราที่ผ่านมาพระเจ้าข้าขออวยพรให้ชีวิตของเราเป็นอนุสรณ์ให้ประสบการณ์ของเราเป็นเหมือนอนุสรณ์เป็นเหมือนคำพยานที่เราทั้งหลายจะเล่าสู่ผู้อื่นฟัง เพื่อที่เขาทั้งหลาย เพื่อที่ลูกก็จะได้ยังระลึกถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าในในการทรงช่วยการทรงไถ่ของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงเมตตาพี่น้องของข้าพระองค์ในวันนี้ไม่ว่าจะเผชิญเรื่องใหญ่เรื่องเล็กขอพระเจ้าอวยพระพรให้ทุกคนได้ถวายเกียรติพระองค์ ไม่ว่าจะทำอะไร ไม่ว่าจะพูดอะไร ไม่ว่าจะคิดสิ่งใดๆ ขอให้ได้ถวายเกียรติพระเจ้า ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน